นี่ครับ ผู้พาไปครับ
มาครับวันนี้เราจะพาไปขึ้นบักยางครับ
นี่ครับ เบิ่งสมาชิกที่มานำกันครับ นี่ครับหนีโควิดมาเบิดครับนี่ สดจากต้นครับ ใส่ก็สดจากต้นเอาโชว์ก่อนนะใส่เดียวนี่ด้วยสุก
สดแล้ว
โว้ยอุตส่าห์เอื้อนมา
ก็หน่วยเฮิม
นี่ครับมีแตำนวยเฮิมครับนี่ เพิ่นเอื้อนมาว่าสดจากต้นสดอีหลีครับสดจนหวานสุก โอ้ยนั่นนั่นหลายหลายหลาย นั่นครับ
ต้นเหลืองเออ
เหลืองหลายเลยครับ
เอาก็ว่าสิเอาบ่คือบ่ไปเอาก็ยังว่าอยู่ โอ้ยบ่ล่ะเนาะ
นี่ครับเริ่มปีนต้นที่สองครับ ต้นที่สองบ่มีหม่องปีนขึ้นครับได้ปีนขึ้นน้ำเคี้ย
ไปเลย ลูก ลูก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 แต่ว่าเราไม่กระโดดไง
บ่ได้หรอกครับ กัดข้อแล้ว
<laughs> โอ้เจ้าว่าเหลียงนี่ดี
ก็จะ
หลายอีดีอย่างนึง
ต้นไหน
แยงเอาบ่
เดี๋ยวสีต้นไหนต้นนั้น
อุ้ยคือหน่วยใหญ่เถอะละนะกูต้นกูเก่ง
ถึงถ้าเอาไปขึ้น
ไม่ยังล่ะลูก
พูดอยู่ฟังคุณบ่
หาลมบ่ลูก
อยู่ฟังนั่น
บ่แม่นว่าจะต้นจะต้นอยู่เนาะหน่วยใหญ่
กันเที่ยไปจังเสียโหลดสิ
อืม
อยู่ฟังนั่น
เนี่ย มันกันแท้ ว่าแต่เนาะมันดีได้
อยู่บ้านเสียเงิน
เห็นนั่นเห็นนี่ ไปต้นไหนเฮา
นี่ครับมีหอยผักติ้วไปกินมื้อนี่ เออพุ่นครับ ของป่าเยอะแยะครับ
ปลูกไว้ค่ะ ปลาบ่ได้เสียเงินเด้อ
อืม
คนผู้ตาเนี่ย
บ่ได้ไล่สดเด้นี่ อีหยัง อีหยังบักยางบ่ เป็นพอต้นไม้แล้วครับ
พูดไปเบิ่งอาจารย์ไหนนะ
ฮะอาจารย์ให้คืนอีกหรอบ่ โอ้บุญ
นั่นจังเก่งคัก
<laughs> มืออาชีพ บุญครับมืออาชีพเพิ่นขึ้นไปแล้ว
ตีนคักก็กับแก่ครับ
<laughs> บุญครับ คุณครับ เพิ่นกำลังปีนต้นไม้อีกแล้ว นี่ครับแผนกเก็บข้างล่าง
นี่อยู่บ่ เอาใส่ โอ้ยเดาเนาะไหนมันก็มาสิลง
คุณครับเพิ่นกำลังหาทางปีนไป นี่ครับลิงตัวที่สองขึ้นแล้ว อาจารย์กงมือพิณดอกคูณสามัคคีครับ กำลังปีนขึ้น โอ้ยขาข่อยบาดบัดนี้ เริ่มขึ้นแล้ว ลิงขึ้นแล้วแผนกเก็บเส้ามีแห้งอยู่นี่ครับ คุณครับ คุณครับคุณอีก คุณครับ อุ้ยนั่นอยู่ใกล้ๆเนาะไหเออนั่นตกแล้ว มือเกียมันถือหัวคน
บ่กันขอมาซะบ่ได้มาขอปวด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  ขอกับมีอยู่
ใส่กันนะชื่อเบิ้งกันนะ ผลประกอบการ
ไหขึ้นไปอีก
นี่ครับสั้นแล้วข้างล่างก็ต้องเก็บครับ
เออนั่นต้นหนาเจ้านั่นไหหลายอยู่นั่นเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยว
หมดบ่ <laughs> มีตกแล้วตกแล้ว ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว
ไม่ไม่หรือยางโดน
เทิงไม้เทิงหมากยาง
ก็ต้องเรียนรู้
อู้หลายหลาย เออไม้เทิงไม้เทิงหมด นี่ครับ
นี่ต้นเดียวเราสิหวาน นี่หน่วยหนึ่ง
ต้นนั่นหวาน
ก็กินหรอก
มันจะแก้วไหมแซ่บเด้
ว่าหวาน แซ่บ
โอ้ย นี่กี่หน้าก็ได้
ที่หน้าที่ไหน
แล้วก็บ่ไปขายทางกลุ่มเนาะ ตั้งว่าเจ๊เจ้าไปถึงมือได้เจ้าไปขายคนนี้เด้อว่าซั่น
ไปบ้านไปทาง
ไปไป
ทางไหนวะเนี่ย นี่ครับ ตอนนี้ก็ เก็บเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับผลงานเป็นยังไง อีตุ๊กอีตุ๊กเอาผลงานมาโชว์นะ
ผลงาน
นี่
นี่ครับผม
โชว์ที่สาย
ผลงานครับ หนึ่งคุครับ กับอีกหนึ่งถุง
ถังนะคะไม่ใช่หนึ่งคุ
นี่ครับผลงาน หนึ่งถังสี แล้วก็อีกหนึ่งคุ นี่ครับ
ป้าเราเรียกแตก
<laughs> ลิงบอกว่าลิงเลือดแตกเลยครับ
ทิ้งบาท
ครับผมเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ